สวัสดีค่ะสำหรับ KPI ประจำสัปดาห์นี้นะคะว่า ต้องตามอะไรยังไงบ้างสำหรับแผนกอื่นก็ไม่มีปัญหาเรื่องรายงานเรื่องอะไรก็ส่งปกติพี่จอมปุ้ยอะไรเงี้ยก็ส่งปกตินะคะแล้วก็เรื่องที่เน้นๆก็คือเรื่องของ HR นะคะเรื่องรายงานภาพรวมพนักงานเข้าลาออกสัมภาษณ์บรรจุนะคะซึ่งจูนก็ได้ remind เรื่อง report ไปกับทางพี่อุแล้วนะคะว่าให้ส่งตรงเวลาก็คือวันที่10ตามที่นัดหมายกับพี่กอฟไว้10กันยานะคะซึ่งตรงกับวันพุธนี้นะคะซึ่งจูนก็จะได้สอบถามจากพี่อูอีกทีหนึ่งเรื่องว่าได้ส่งแล้วหรือยังภายในวันอังคารนะคะอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องสัมภาษณ์ TSR สัมภาษณ์พนักงานตำแหน่งต่างๆที่กำลังว่างอยู่ตอนนี้นะคะ ก็มีผู้ช่วยพี่หนิงนะคะ ผู้ช่วยการตลาด1คนซึ่งอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งจะเริ่มงานวันจันทร์นี้นะคะวันจันทร์ที่8นี้ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ TSR เข้ามาสัมภาษณ์5คนนะคะแล้วก็ฝั่งปอยเปตนะคะ7คนซึ่งตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนที่ส่งไปให้สัมภาษณ์นะคะอันนี้ก็จะรอผลอีกทีหนึ่งและเรื่องหนังสือของจูนอ่านหนังสือส่งบทที่2มาแล้วนะคะซึ่งส่งมาประมาณ เกือบ ตอนนี้ค่ะ 17:40 น.เดี๋ยวเป็นวันจันทร์หน้าเดี๋ยวจูนจะโหลดให้นะคะเข้า YouTube ตามขั้นตอนนะคะอันนี้สำหรับ KPI ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ